เอาที่พะเยาบ้านผมก่อนนะตอนนี้นำขาดกับทุกเขต นะครับ
ภาพรวมของพรรคตอนนี้ประเมินจากผลเรียลไทม์ตอนนี้คือคิดว่าจะได้เท่าไหร่ครับ
ก็ยังส่วนใหญ่เรานำเยอะในตอนนี้นะครับแต่ก็ดูว่าตอนนับตกมันจะเป็นยังไง
ที่พะเยานี่กังวลไหมครับเพราะรู้สึกว่าเห็นมันจะมีปัญหาเรื่องบัตรเลือกตั้งนิดหน่อยตรงนี้
อ๋อประเด็นนี้อยากจะพูดมากเลย
ว่าไงฮะ
มันมีเขาเรียกกอะไรนะครับ
กปน
กปน.
กรรมการประจำหน่วย
พักเที่ยงไปขโมยบัตรมา14ใบ
ครับ
อันนี้ตำรวจรายงานผมตั้งแต่ผมอยู่พะเยาแล้วนะครับ ปรากฏว่าเป็นบัตรปาร์ตี้ลิสต์7ใบ บัตรแบบเขต7ใบ และที่น่าสังเกตคืออันนี้ไม่ได้โทษพรรคไหนนะครับบัตรปาร์ตี้ลิสต์ก็กาเบอร์46หมดนะครับ บัตรเขตกาเบอร์1ใบที่เหลือกาเบอร์2หมด ก็ไม่เกี่ยวพรรคเราเลย
ไม่กังวลใช่ไหมครับ
จะไปกังวลเรื่องอะไรไม่เกี่ยวกับเราเลยน่าจะกังวล คนที่ทำมากกว่านะ
ตอนนี้ภาพรวมเป็นยังไงบ้าง
ไม่ถามหรือพรรคไหนเบอร์46
พูดเองครับไม่งั้นเดี๋ยวผม
เอาก็คือกาให้เบอร์พรรคประชาชน อันนี้เรากำลังจะตรวจสอบว่าวันนอกจาก อันนี้ขนาดบ้านเกิดผมนะยังทำอย่างนี้นะฮะเราต้องดู ต่ออย่างใต้เนี่ยสุราษฎร์ตอนนี้เราก็นำ3เขตอยู่ นะครับนราธิวาสก็นำอยู่3เขต กำลังติดตามอยู่นะครับเหนือเชียงใหม่ใน3เขตนำลำปางเขต2เขต4นำ
โพลออกมาเบื้องต้นว่า35บวกบวกเป็นอย่างนั้นไหมคะหรือว่ามากกว่านั้น
ยังไม่ทราบว่าเดี๋ยวก็ค่อยดูนะครับ เดี๋ยวดูของจริงอดใจรอ